เมื่อเงินในกระเป๋าวิกฤตผ่อนบ้านไม่ไหว ทำอย่างไรไม่ให้ถูกยึดทรัพย์ จากการระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลเป็นอย่างมากต่อสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศไทย ประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ต้องประสบกับปัญหาการขาดรายได้ ทำให้ผู้ที่มีภาระก้อนใหญ่อย่างการผ่อนบ้าน อาจจะผ่อนต่อไม่ไหว คลิปนี้นะคะจะมีแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการทำการประนีประนอมกับธนาคารอย่างไรนะคะ เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกยึดทรัพย์ค่ะธนาคารแต่ละแห่งนั้นเข้าใจถึงผลกระทบที่ลูกค้าได้รับจากโควิดเป็นอย่างดีนะคะ และพร้อมที่จะประนีประนอมการผ่อนชำระ ซึ่งสิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อรู้ตัวว่าผ่อนบ้านไม่ไหวนั่นก็คือ เข้าไปติดต่อธนาคารโดยเร็วที่สุดค่ะ มีคนจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ไม่กล้าเข้าไปพูดคุยกับธนาคาร ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีกำลังผ่อนบ้าน และเลือกที่จะไม่จ่ายแล้วเงียบหายไปดื้อๆท้ายที่สุดก็จะมีการฟ้องร้องและถูกยึดทรัพย์ค่ะ ถ้าหากปล่อยเอาไว้นะคะ ผลเสียนั้นไม่ได้มีแค่ทรัพย์สินที่ถูกยึด เพราะถ้าหากทรัพย์สินมีมูลค่าน้อยกว่ายอดหนี้ คุณก็ยังต้องหาเงินมาชำระหนี้ส่วนที่ขาด และยังรวมไปถึงประวัติทางการเงินที่เสียหาย ซึ่งส่งผลถึงการทำธุรกรรมต่างๆในอนาคตอีกด้วย นี่จึงเป็นสาเหตุที่ควรไปติดต่อที่ธนาคารให้เร็วที่สุดค่ะ แต่ละธนาคารนั้นมีมาตรการออกมาช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 แตกต่างกันไปนะคะ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาตรการช่วยเหลือมีอยู่ด้วยกัน 5 รูปแบบด้วยกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรค่ะ รูปแบบที่ 1 นะคะ คือการพักชำระเงินต้น ข้อดีนะคะคือชำระเฉพาะดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเงินต้นแต่ข้อเสียคือจำนวนเงินต้นก็ยังคงเท่าเดิมไม่ได้มีการลดลง สรุปแล้วเมื่อครบกำหนดการพักชำระหนี้จำนวนเงินต้นก็ยังเหลือเท่าเดิมค่ะ รูปแบบที่ 2 คือการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยค่ะ ข้อดีคือเลื่อนกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดออกไปก่อน ไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ส่วนข้อเสียนะคะก็คืออัตราดอกเบี้ยก็ยังคงถูกคิดอยู่ดังเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อครบกำหนดชำระตามที่ระบุไว้ ภาระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้ระยะเวลาการผ่อนบ้านยาวนานขึ้นค่ะ รูปแบบที่ 3 คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ ข้อดีคือผ่อนชำระรายเดือนตามปกติ แต่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ลดภาระที่จะต้องจ่ายรายเดือนลงได้ระดับหนึ่งค่ะ โดยเปอร์เซ็นต์ในการลดลงจะขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารนะคะ ส่วนข้อเสียคืออาจช่วยลดภาระที่ต้องจ่ายในรายเดือนได้ไม่มากค่ะ รูปแบบที่ 4 คือการพักหนี้ค่ะ ข้อดีคือเลื่อนกำหนดชำระหนี้สินทั้งหมดออกไปก่อน ไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย และในระยะเวลานั้นจำนวนหนี้ก็ไม่เพิ่มขึ้น หมดกังวลเรื่องนี้ได้ในระดับหนึ่งค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะจำนวนเงินต้นคงเดิมค่ะ ระยะเวลาผ่อนอาจจะยาวนานขึ้น รูปแบบที่ 5 คือการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ข้อดีนะคะ คือเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ของหนี้ใหม่ทั้งหมด คล้ายๆการรีไฟแนนซ์กับธนาคารเดิมค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ระยะเวลาการผ่อนยาวนานขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการผ่อนบ้านต่อไม่ไหวนะคะ ก็แนะนำให้รีบไปติดต่อกับธนาคารที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่นะคะ เพื่อที่จะได้มีการประนีประนอม แล้วก็จะได้ไม่มีการถูกยึดทรัพย์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังคลิปต่อไปนะคะ